แชร์ประสบการณ์รอดจากมิจฉาชีพมาได้เพราะว่าดูหนัง ไม่ว่าเขาจะบอกว่าให้เราอะ เอ่อ คือเขาจะโอนโอนเงินมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เราลองเช็คหน่อยครับ ให้เราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เว้ย ห้ามกดรหัสธนาคารของตัวเอง รหัสแอปธนาคารของตัวเองอะ โดยที่ยังถือสายเขาอยู่ อันนี้ฉันลองมากับตัวแล้ว
เกือบไปแล้วนะคะ ผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่า แนนนี่ นันทัช ออกมาแชร์ประสบการณ์รอดหวุดหวิดจากกลโกงของมิจฉาชีพด้วยการดูหนัง ซึ่งเธอเล่าว่าหลังจากได้รับโทรศัพท์ที่แอบอ้างว่าเป็นร้านขายหูฟังที่เธอเคยติดต่อเคลมสินค้า โดยอ้างว่าสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวน พร้อมหลอกให้เธอกดเข้าระบบบัญชีธนาคาร เพื่อดูยอดเงินที่โอนคืนมา ซึ่งเป็นกลวิธีที่ตรงกับหนังฉากหนึ่งในภาพยนตร์ที่เธอเพิ่งดูไปก่อนหน้านี้นะคะ ทำให้เธอไหวตัวทันและหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อ ลองไปดูประสบการณ์ที่เธอเล่ากันค่ะ
จุดเริ่มต้นมันคือตรงนี้ คือว่า อ่า เราอะ คือหูฟังของแฟนเราอะมันเป็นหูฟังบลูทูธถูกไหม แล้วทีเนี้ยหูฟังอะมันพัง แต่ว่ามันอะยังอยู่ในประกัน ซึ่งมันเป็นยี่ห้อ อ่า สักอย่างอะ แต่ว่าเราอะซื้อกับแบรนด์ คือซื้อกับทางร้านนั่นแหละ ทีนี้เนี่ย พอมันเสียใช่ไหม เราก็ติดต่อไปทางร้านที่เราซื้อว่าเออเนี่ยหูฟังแบรนด์นี้ของเราอะค่ะ คือมันเสีย เราต้องการจะส่งเคลม เพราะว่ามันเนี่ยยังอยู่ในประกันใช่ไหม แล้วก็มีการเมลคุยกันอะ ก็เราใช้เมลเรา ทีนี้เนี่ย ทางร้านอะเขาก็ส่งเป็น เป็นที่อยู่ของร้านมาให้ เพื่อที่จะให้เราอะส่งหูฟังตัวเนี้ยไปให้เขาดูอาการให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม รอบแรกอะส่งกลับไปแล้วเขาก็ส่งกลับมา โอเคมันไม่มีปัญหา แต่ว่าของที่ได้กลับมาที่เขาเคลมมาให้อ่ะ คือมันเปิดไม่ติดเลย ชาร์จไม่เข้า ไม่ได้เลย เราก็เลยเมลตอบกลับอันเก่าเขาไปอะว่า เขาไม่ได้เช็คก่อนเลยเหรอ คือเอามาแล้วมันใช้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย เราก็เลยกะว่าเรา เราอะต้องการที่จะส่งเคลมอีกครั้งนึงอะไรเงี้ย ซึ่งในระหว่างนั้นอะเขายังไม่ตอบใช่ไหม เมลล่าสุดที่เราส่งอะคือตอนหกโมงเย็น แล้ววันนั้นอะประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าๆ อยู่ๆอะก็มีโทรศัพท์เป็นเบอร์แปลกโทรเข้ามา เราก็รับ อืม แล้วเขาก็บอกว่า เอ่อ เนี่ยเขาอะโทรจากร้าน เนี่ยแหละ ร้านเอ็มนั่นแหละ เออ นะครับ อะไรอย่างงี้ คือเขาอะ ต้อง คือเอ๊ะแรกของเราอะ คือหนึ่งเลยนะ มันทุ่มกว่า ซึ่งร้านมันก็ไม่น่าจะยัง ยังทำการอยู่อะ เออ อะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่แกคือเราเพิ่งคุยไป เราก็ไม่คิดว่า เนี่ยคือมันคือมิจฉาชีพอะ เข้าใจปะ เราไม่คิดว่ามันจะรู้เลยอะ เออ แล้ว เราก็ยังคุยอยู่ เขาก็บอกว่า เนี่ยโทรจากร้านนี้นะครับ คือตัวหูฟังที่ลูกค้ามีการเคลมเข้ามา อ่ะ แล้วพูดชื่อรุ่นถูก แล้วก็ เออ มันก็คงจะจริงละมั้งอะไรเงี้ย เราก็เลยคุยต่อ เขาบอกว่าพอดีว่ารุ่นเนี้ยมันมีปัญหาเยอะมาก คือมีคนส่งเคลมเยอะมาก ทีนี้เนี่ยมันต้องการที่จะขอ อ่า มันมีให้สองกรณีฮะ ก็คือ จะเป็นการส่งสินค้ามาคืน แล้วก็คือหมายถึงการคืนสินค้านะ แล้วจะได้เงินคืนเต็มจำนวน แล้วมันพูดราคาที่เราซื้อไปถูกด้วยคือหมื่นกว่าบาทหมื่นจืดๆอะเออ ก็คือพูดถูก แล้วกับอีกอย่างหนึ่งที่ให้เราเลือกก็คือ เก็บ เก็บของไว้ เก็บไว้กับตัว แล้วก็คืนแค่ครึ่ง คืนเงินแค่ครึ่งนึง แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดปัญหาอะไรอะก็คือเขาไม่รับผิดชอบกับสินค้าชิ้นนี้แล้วอะไรเงี้ย เออ เราก็เลยแบบปรึกษาแฟนว่าเออเอายังไงอะไรเงี้ย แฟนก็เลยบอกว่าถ้างั้นอ่ะ ก็คืนเต็มจำนวนไปเลย แล้วก็ของไป ซึ่งเราก็บอกว่าโอเคงั้นเราคืนเต็มจำนวน ทีนี้เขาก็บอกว่างั้นขอ add ไลน์ได้ไหมอะไรเงี้ย เราก็ ก็คือตอนนั้นมันเชื่อไปแล้วอะเราก็เลยเออ ก็ ก็ add ก็ add ดิ add ได้อะไรเงี้ย เราก็เลย add ไลน์เขาไปใช่ไหม ทีนี้มันก็ขึ้นว่าเป็นเออร้านนั้นอะจริงๆ เราก็เลยคุย แล้วเขาก็บอกว่า อ่า วันเนี้ยมัน มัน มัน มันหมดคิวแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะติดต่ออีกทีนึง เออ เราก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้พรุ่งนี้วันต่อมาเช้าวันต่อมาใช่ป่ะ มันก็ทักกลับมาจริงๆ แล้วก็บอกว่าเนี่ย อ่า คือมันมีการคุย dialogue กันค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะ เออ แต่ว่าเราจะสรุปให้ก็คือ มันบอกว่า อ่า ขออนุญาตโทรทางไลน์ได้ไหมครับอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกว่าเออได้ค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเขาก็โทรมาด้วยไลน์ เราก็บอกว่าเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวทางเราจะทำการคืนเงินให้ ขอเป็นเลขบัญชี แล้วก็ชื่อ แล้วก็รุ่น ชื่อรุ่นได้ไหมอะไรเงี้ย เราก็ได้ก็พิมพ์ส่งไป คือเราพิมพ์ในไลน์ส่งไปใช่ไหม ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า เอ่อ อยู่ในสายนั่นแหละ แล้วเขาบอกว่า เอ่อ เราทำการโอนให้กับลูกค้าแล้ว ทำการโอนเงินให้แล้วอะไรเงี้ย เอ่อ ให้ลูกค้าลองเข้าไปเช็คดูว่า ว่าเงินยอดเงินเข้าไหมอะไรเงี้ย เนี่ยคือเอที่สองเรา ก็คือแก แกจะโอนเงินคืนขอคืนเราอะ แต่คือของยังอยู่กับเราอยู่เลยอะ คือแกไม่ถามถึงการส่งกลับหรือแบบลูกค้าต้องส่ง คือมันต้องส่งของให้ก่อนไหมถึงจะได้เงินคืนอะนึกออกปะความรู้สึกเราอะ เราก็เลยรู้สึกแบบว่า ก็ก็ห้าสิบห้าสิบ ไม่ห้าสิบสิอันนี้คือเจ็ดสิบสามสิบแล้วที่เรารู้สึกว่า เอะอะเออแล้วเขาก็ยังอยู่ในสายนะแล้วบอกว่าให้ลูกค้าลองเข้าไปเช็คดูครับอะไรเงี้ย เราก็เราก็แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาอยู่ในสายอะไรเงี้ย เราก็ทำตามเขานะแต่ว่าช่วงที่เราจะกดรหัสอะ เราตัดสายเขาทิ้ง เพราะอะไรรู้ปะ แกเคยดูเรื่องนี้กันไหม พูดได้ไหมอะ คนเลี้ยงผึ้งอะ ที่มันที่มันเพิ่งออกจากโรงอะอืมก็คือเราอะดูเรื่องนั้นแล้วเราอะก็มันจะมีซีนหนึ่งอะที่ เอ่อ เอ่อป้าคนที่เป็นแบบ ที่เขาให้พระเอก เช่าที่เลี้ยงผึ้งอะเออเขา เขาโดนมิจฉาชีพหลอก แล้วเขาก็เหมือนทำรายการไปกับมิจฉาชีพในสายอะ เออเราเหมือนพวกมิจฉาชีพมันก็บอกว่า เนี่ยให้ทำรายการไปพร้อมกันเลยนู่นนั่นนี่อะไรสักอย่างอะคือเราจำไม่ได้มากแต่ประมาณนั้นอะซึ่งพอเขากดอะไรทุกอย่างอะทั้งๆที่อยู่ในสายอยู่อะ แล้วเงินมันหายไปหมดเลยทั้ง ทั้งแบบทั้งบัญชีอะ เราก็เลยรู้สึกแบบ นั่นอะคือเราจำมาแล้วเราก็เลยกดตัดสายก่อนแล้วเราก็กดเข้ารหัส เอ ที เอ็ม เราซึ่งพอกดเข้าไปอะมันไม่มีเงินอันเนี้ยคือชัดแหละ แล้วมันก็ยังโทรมาอีกเว้ยคือแบบทันทีเลยอะที่แบบเรากดเข้าแล้วอะมันโทรกลับมาเลยโทรไลน์กลับมาเราก็เลยกดแบบ กดสองทีแล้วออกจากแอป ไปก่อนอะเราถึงจะรับสายแล้วบอกว่าเราก็ยังพูดต่อว่า ไม่มีนะคือเงินไม่เข้าอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าลองลองเช็คอีกทีได้ไหมครับคือถือสายแล้วเช็คไปด้วยอะไรเงี้ย อันเนี้ยคือไม่ใช่แหละเราก็เลย โอนมาแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าใช่ครับโอนแล้วลูกค้าลองดูอะไรเงี้ย นี่ก็ตัดสายอีกแล้วกดเข้าดูอีก ซึ่งคือรู้ใจอยู่แล้วแหละว่ามันไม่เข้าแต่แบบ ก็รีเช็ค เออพอเข้าไปเช็คอีกทีนึงอะเออมันไม่มีจริงมันมีเท่ายอดที่เรามีอยู่ตั้งแต่แรกอะ เราก็เลยอืมโอเครู้แล้ว แล้วเราก็เลยพิมพ์ด่าไป ในแชทยาวเลย เขาบอกว่าเออทำแบบนี้ทำไมนู่นนั่นนี่ ไม่อ่านเลย ไม่อ่านเลยนะ จนหลังจากนั้นประมาณ ไม่พ้นวันอะคือมันขึ้นว่าแชทเนี้ยไม่มีผู้ใช้แล้วอะ เออ เราก็เลยทักไปที่เพจ ของเออร้านเนี่ยว่า มันมีการแบบเรียกคืนสินค้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคือรีเช็คอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีเราก็เลยบอกว่าแล้วข้อมูลเราหลุดได้ยังไงคือมันไม่ควรจะหลุดทันทีทันใดขนาดนั้นอะคือเราคุยแค่กับร้านเขาอะซึ่ง มันอันตรายนะแก ส่วนตัวแล้วมันอันตรายมากอะ่ะ ก็อยากจะมาเตือนนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครเจอแบบนี้อย่ากด
เหตุการณ์นี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะระมัดระวังขนาดไหน แต่มิจฉาชีพก็สามารถสวมรอยเข้ามาในจังหวะที่เราไม่ทันได้ระวังตัว โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาใช้ข้อมูลจริงมาสร้างความน่าเชื่อถือ ระวังกันให้มาก เพราะวันนี้อาจจะยังโชคดี แต่พวกเขาอาจจะเข้ามาในรูปแบบที่แนบเนียนกว่านี้ก็ไม่มีใครรู้ได้เลยค่ะ